สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูข้าวตั้งอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรนักเรียนรู้ไหม กระปุกออมสินทำมาจากขวดน้ำนี่เองของเหลือใช้นะครับผมอ่า อุปกรณ์เราจะมาครูจะมาบอกอุปกรณ์ก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งเลยหนึ่งเลยหนึ่งเลย ตัวหลักของเรา ขวดน้ำนั่นเองนะครับผมสองคือ กรรไกรหรือคัตเตอร์หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ มาเอามาตัดนะครับ เอามาตัดขวดนะครับ สาม สามนะครับจะเป็นกาว หรือว่า อันนี้จะเป็นกาวร้อน อันนี้จะเป็นกาว ที โอ เอ นะครับ ผม อ่ะต่อไปสี่ก็คือของตกแต่งของเรานั่นเองนะครับอ่า วิธีการทำกระปุกออมสินจากขวดน้ำของเรานะครับ วิธีที่หนึ่งเลย เราก็ จะเลือกขวดน้ำ ขนาดใหญ่มานี้นะครับผม อ่า แล้วก็ มาตัดเลือกมาตัดนะครับ วิธีหนึ่งคือการตัด นะครับ อ่าขออนุญาตขยับก่อน อ่าตากล้องขยับมาใกล้ๆครับ ให้เห็นแต่มือนะครับ อันนี้คือครูจะใช้มีดตัดนะครับครูขออภัยด้วยไม่มีคัตเตอร์นะครับ ครูจะตัดแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ อ่า เรามาดูกันว่าตัดกันยังไงเนาะ นี่ครูขออนุญาตใช้นะ นี่ อันนี้อันตรายนะครับ อันนี้ต้อง อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ ถ้าใครอยากทำ นี่ นะครับผม อันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่สอง ส่วนที่สองเราจะไม่ใช้นะครับ จะใช้ส่วนที่สามเองนะครับผม อันนี้จะเป็นตัดส่วนที่สามกับส่วนที่สองแยกออกจากกันนะครับผม เวลาเวลาเราใช้มีดหรือคัตเตอร์เราต้องใช้มือ ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ อ่า อันนี้ก็คือจะได้ละ ส่วนที่หนึ่ง อันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่สอง ส่วนที่สามนะครับ เราจะใช้แค่สองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สามนะครับ ส่วนที่สองเราเก็บเอาออกไปเลยนะครับผม อ่า แล้วเราก็มาลองซิว่ามันจะควบกันได้ไหม นี่ได้พอดีเลยนะครับผม นะครับ อันนี้ครูจะตัดเพิ่มเติมหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ตรงนะครับ ตัดในการตัดเอานะครับ นี่นะครับผม ข้างบนด้วย ครับ จะได้ประมาณนี้ นี่ ครับผมได้ละ ทีนี้เรามาจะมาทำรูหยอดกระปุกนะครับ จะทำเป็นรูนะครับผม อ่าก็จะใช้มีดนะครับ ในการ ให้มันเป็นรู ทำร่องรอยก่อนปุ๊บก็เจาะ นี่ครับได้ละ นี่นั่นเอง จะรูปุ๊บเราใช้กรรไกรนะครับ การในการตัด นี่ทำให้รูเอาให้มันใหญ่พอสำหรับในการใส่เหรียญหรือใส่แบงค์นะครับผม อ่า เราก็จะได้มาเป็นประมาณนี้ นี่ได้ละ เอาให้มันใส่เหรียญได้นะครับผม อ่า ได้ละประมาณนี้นะครับ ดูหยอดใช่ครับ ประมาณนี้ ได้ละ ทีนี้ จะเป็น เนาะ อ่า ซิวกาวมันได้หรือยัง โอเคนะครับกาวเริ่มร้อนละครูจะใช้กาวร้อนนะครับ ในการเชื่อมในการติดนั่นเอง ข้อข้อควรระวังนะครับกาวร้อนนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่ร้อนมากนะครับผมเพราะว่ามันทำความร้อนให้กาวแท่งเนี่ยละลายเป็นกาว กลายเป็นกาวแบบนี้นะครับเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นกาวแบบว่าเละๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยข้อควรระวังเลย มันร้อนมากนะครับ เอากาวมาปิดมาแปะนะครับโดย ใช้กาว ติดรอบๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เอาส่วนที่หนึ่งเนี่ยมา ปิดอย่างนี้นี่ได้แล้วครับ นี่นะครับ นี่ให้มันเชื่อมต่อกันครับเอาจับให้มันตรงๆนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เป็นกระปุกออมสินนะครับ นี่นะครับ ตกแต่งนั่นเองนะครับ คิดออกแบบออกออกมาเองได้เลยนะครับผม อ่า โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ครับ หยอดเหรียญได้ครับ เห็นไหม นี่นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูข้าวตั้งก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ เรามารอชมกันว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นการประดิษฐ์อะไรนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย